พลอยแอนพีสตอรี่ค่ะ
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกัน
Untill today cafe
จำชื่อไม่ค่อยจะได้ใช่ไหม Untill today cafe นะ
Yeah.
ตรงนี้จะเป็นชิงช้าที่ถ่ายรูป
มันเยอะไม่ได้
มันโยกไม่ได้ ลูกเขาทำแบบมัดแน่น
เขาก็ทำมัดเล่นนะ
แต่หน้าลองโยกโยกไม่ได้ลูกมีขา
เดี๋ยวไปดูข้างในไป นี่นะครับ คาเฟ่จะมีปลาคาร์ฟมา พอเด็กๆให้อาหารปลาตรงนี้ ปลาก็จะมา ตามมา ตัวใหญ่มาก สวย สีสวยมากเลย เนี่ยเข้ามาด้านในนะ ในคาเฟ่ก็จะมีที่กินข้าวของพวกเรา
เด็ก
ไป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 ไม่ไป
นี่นะ ถ้าเกิดว่าไอ้ตัวเนี้ยมันดังของเราได้เบอร์สิบห้า อาหารก็เรียบร้อยนะครับ อันเนี้ย
ๆน้องพีท
กัน
ตอนนี้เราเอาน้ำมาก่อนนะครับ
เยอะแล้วลูก เดี๋ยวหนูกินไม่หมด
ของปอยดังแล้วของปอยดังแล้ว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 
ว่า
เนี่ยของพี่พลอยนะ
อันนี้มันเป็นหินยังไงหันไม่เข้าเลย
มันเป็นสเต็กลูกมันเป็นสเต็กสเต็กหมู นี่ของแม่ป๋อโอ้มาแล้วมาแล้วผัดไทย ของน้องพีทของน้องพีทโอ้โหมายองเนส งำงำกัน เป็นไงบ้างพีท พีทอร่อยไหม
พ่อจะลืมไว้ว่าในหนังสือไฟเขาเขียนอย่างนี้ เขาเขียนว่าฝนตกแดดออกนกกระจอกแบกใจ
น้องพลอยชอบ
โผบินบินไป
อ่านลำนำวรรณคดี
ไม่รู้หนทางไปพบนะคะ นกหนาวเพื่อนกันที่มาพาใจกว้างขอพักสักวัน
โอ้โหเก่งมากเลยลูก น้องพีทที่โรงเรียนมีท่องอะไรไหม
ไม่มีต้องไหล
ไม่มีท่องอะไรกินอย่างเดียวเลย
ที่โรงเรียนเราจะเรียนหนังสือเลยเหรอไม่มีต้องอะไร
นั่นน่ะสิ ตอนนี้ทุกคนก็ไม่พูดไม่จาแล้วครับ นี่แม่ป๋อป้อนน้องพีท
อยาก กินอย่างอร่อยอร่อย
ร้อน
ไก่ครับไก่
กินอย่างอร่อยอร่อยเลย
กินแบบไหนนะครับ
กินอย่างอร่อยอร่อยเลย
ของน้องพลอยเป็นอะไร
ใช่
ไหนดูสิ
นี่ไก่อันสเต็กอันนี้เป็นไฟ
อ่ามีสลัดด้วยนะ อ่า
ขอจิ้มด้วย
อ่าพี่พลอยเขาชอบมายองเนสนะ
ไม่เอาเหรอ
โอ้โหพ่อว่าไหนอันไหนเอาเอาเข้าตรงฟันดิเอาตรงเข้าตรงฟัน ตรงฟันตรงฟัน <laughs> อ่ะยักคิ้วด้วยยักคิ้วนี่นี่นี่ อ่ะพียักคิ้วยักคิ้ว
ไปขี้สองข้างเหรอ
ใช่ครับ นี่นี่นี่
พ่อยักคิ้วสองข้างยังไงน่ะ
<laughs> อ่าต้องถามน้องพีทน้องพีทเขาเก่ง
อย่างนี้เหรอพี่อย่างนี้เหรออือฮึ
อือฮึ
พ่อยักคิ้วสองข้างอย่างนี้ใช่ไหม
แน่ใช่ใช่ใช่
อยากงาน
อร่อยไหมครับ
กินอยู่เยอะที่โอ้ยกินอยู่เยอะ
อ่ะจิ้มให้
ไหนของพี่พลอยตั้งไหนตั้งดูสิ่
นี
มา
ยิ้มออกมา
จิ้มออกมาอือหือมายองเนสนะครับ
เอาจิ้มหน่อย
อ่ะน้องพลอยน้องพลอยจะลองกินอะไรครับ
โอเค
อ่าลองเด้อ
หยิบไม่ได้มีแต่ไปยังเนสอ่ะ ไปหมดแล้วว่ะ
ไหน อาปาก อาปากดูฟันหล่อนิดนึง
ไม่เปรี้ยวอ่ะทำไมกินมัน
อ่ะอาปากอาปากดูมะเขือเทศหน่อย รสชาติ เป็นยังไงบ้าง
น้ำตาลอีกไหมอร่อย
อร่อยหรือเปรี้ยว
อีกไหมอร่อยน้ำตาลอีกไหมทำนี้มันอร่อยครั้งแรกมันไม่มีมายองเนสติด
อ๋อพอจิ้มมายองเนส จิ้มมายองเนสไปแล้วมันพอดีเลยใช่ไหมครับ
ไม่ใช่มันติดมายองเนส
อ่าครับ อ่าน้องพีทอ่ะ
น้ำตาลหมดแล้ว
อ่าน้องพีทชอบกินน้ำตาล
ไม่ชอบกินอันอื่นเลยชอบกินน้ำตาล
อืม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พลอยกับพีทด้วยนะครับ บ๊ายบาย